สวัสดีครับ <coughs> ผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็วันนี้เวลา 6:24 ทีของประเทศเกาหลีครับที่ประเทศไทยก็ประมาณ 4:24 นะครับ ก็วันนี้ที่ผมถ่ายก็เป็นวันที่ 6 มีนาคมนะครับ ก็เป็นวันที่ มีบอลเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะตอนนี้นะครับ ก็ครึ่งหลังแล้วนะครับ ก็ วันนี้เราก็แต่งชุดยูนิฟอร์มครับ dpluskia ทีมนะครับ ก็จะไปถ่าย วิดีโอเปิดตัวอะไรพวกนี้ของรายการนะครับ ก็เขานัดเช้าเลยอะ 7-8 โมงเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า วันนี้จะมีอะไรบ้างก็คงถ่ายแบบช็อตสำคัญสำคัญมากเลยครับ คงไม่ได้ถ่ายแบบทั้งวันหรอกครับ เพราะว่าผมต้องไปถ่ายรูปเนี่ยแล้วมันไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ก็เป็นที่เดิมแหละมั้งนะ อยู่10 กว่าชั่วโมงเลยยัน 5-6 โมงเย็นเลย เอ้ยยันทุ่ม 2 ทุ่มเลยมั้งผมก็ไม่แน่ใจอ่ะวันนี้ก็นอนมาเต็มอิ่มอยู่แบบ 7-8 ชั่วโมงเอ้ยประมาณ7 ชั่วโมงแล้วกันนอนมาวันนี้ก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่นั่งกันนะทุกคนก็เช้านิดนึงครับอาจจะเบลอๆอาจจะมึนๆหน่อยละกัน เดี๋ยวถ้าเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับ แล้วเจอกันครับผมก็ถึงตึกdpluskiaแล้วก็รอเพื่อนร่วมทีมเปลี่ยนรองเท้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปตึกถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรกันนะครับ ก็อยู่กับความกินห้อง เดี๋ยวไปถ่ายก่อนแล้วกันว่า เดี๋ยวถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวถ่ายดูว่าเป็นยังไงนะวันนี้ก็รอเพื่อนร่วมทีมวันนี้ก็เวลา 6:30นะครับ ย้ำอีกรอบ 6:30นะที่เกาหลีที่ไทยก็ 4:00ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวทุกคนหลังจากเราถึงที่ถ่ายรูปนะครับ ก็ประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวยุนนะฟัก นี่ครับทุกคนก็มาแล้วทุกคนเนี่ยดูเวลาตอนนี้
Very bad morning.
เนี่ยครับ8 โมงฮะ Good morning.
Bad morning.
Good.
I'm very tired.
อยู่ไทยเหรอ
Yeah.
<laughs> เนี่ยครับเขาง่วงครับเขาบอกเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคน ตอนถึงที่พักเอ้ยตอนถ่ายว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ทุกคนก็มาอยู่ครบแล้ว คำนัด8 โมงเช้าทุกคนคือเช้ากว่าที่กาลีน่านะครับ เช้ามากนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวทุกคนหลังจากนี่ครับเราไปแต่งหน้าทำผมนะครับครับควักกิโนง <laughs> ผู้ No, no, no. I don't know. I don't know. ควักจุนฮง
Welcome 곽준호.
ควักจุนฮง
파타나삭 송사리 삭굴. 파타나삭 송사리 삭굴.
เนี่ยก็บรรยากาศรอถ่ายรูปแต่งานทำผมกับควักจุนฮงครับ New name ควักจุนฮง
New name 파타나삭 송사리 삭굴.
เนี่ยก็ระหว่างรอนั่งเล่นเกมครับเวลาตอนนี้ก็ 10:30ครับ ก็เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะครับทุกคนครับทุกคนเราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเปิดตัวไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปกินข้าวแล้วก็มีถ่ายต่อตอนเย็นนะครับ ก็อาจจะถ่ายไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันถ่ายหลายหลายเทคครับแล้วมันไม่มีคนถ่ายให้เลย ผมไม่ได้ถ่าย ส่วนอาหารก็มันเป็นอาหารทั่วไปอ่ะแบบพวกมาม่าพวกข้าวกองอะครับ ไม่ค่อยมีอาหารพิเศษเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับ นั่งรอกันอยู่นะ ก็เดี๋ยว ถ้าช็อตไหนแอบถ่ายได้เดี๋ยวแอบถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนพักเที่ยงอะกินอาหารเดินนี่โอ้เป็นยังไงเนี่ย ข้าวกองปกติเลย <laughs> เนี่ยครับก็ทุกคนก็มากินข้าวตรงนี้ตัวกินข้าวแล้วทุกคนเจอกันครับ เดี๋ยวทุกคนก็ตอนนี้ รอถ่ายคลิปไม่ใช่รอถ่ายคลิปเปิดตัวถูกแล้ว
장 면 잘 라주시죠.
ก็ตอนนี้เดินมาซื้อกาแฟเนี่ยกับควักจุนยอกกับ ผู้จัดการสองคน <laughs> นะครับ นี่ครับเดินมา ซื้อกับผู้จัดการของ dpluskia
저쪽
หืม
this 어.
I know when นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกันนะครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้ก็รอถ่ายคลิปอยู่ครับตอนนี้ก็เนี่ยเพิ่งแต่งหน้าทำผมมาครับบรรยากาศแต่ละคนก็แยกย้ายกลับไปนอนพักครับ บางคนเขาเนี่ย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ นะครับดูว่ายุนหลับอยู่ ก็ประมาณนี้กัน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ก็ถึงบรรยากาศการถ่ายทำนะครับ ก็จะให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอันนี้ครับควักทุนยอกครับ นี่ภาพเงาเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอันเนี่ยเขาซ้อมมาอยู่เนี่ยครับ ลานโล่งเลยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมาก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราถ่ายกันแล้วกันเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะจ๊ะคนก็ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศถ่ายนานมากก็ไม่ถ่ายมันไม่มีคนถ่ายให้ครับเนี่ยเดี๋ยวกลับมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ซ้อมเดี๋ยวไปซ้อมมันต่อละกัน ก็วันนี้มีแค่ถ่ายคลิปเปิดตัวเมื่อวานจะเป็นไอ้คลิปก่อนจะเป็น ถ่ายรูปครับถ่ายรูปแล้วรอสัมภาษณ์อะไรพวกเนี้ยก็อันนี้จะเป็นถ่ายคลิปเปิดตัวรายการนะครับ ก็บ้านเขา ใหญ่มากยิงอลังการมาก ผมขอชมเลย ว่าบ้านเขาอลังการมากครับ แบบ เวอร์วังมากนะก็น่าตื่นเต้นดิ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ เนี่ยทุกคนหลังจากเราถ่ายรูปไปแล้วนี่ก็ขึ้นรถมาครับเนี่ยครับอยู่กันครบ
บายบาย
bye bye พร้อมหน้าพร้อมตาก็อยู่รถเกียร์แล้วเดี๋ยวเดินทางไปที่พักก่อน เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคผมขอตัวงี้ก่อนตอนนี้ เย็นแล้ว <sighs> เดี๋ยวทุกคนก็หลังจากที่เราไป ถ่ายคลิปเปิดตัวรายการของเกาหลีมานะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งถึงที่พักครับ วันนี้เวลาประมาณทุ่ม 40ครับ เดี๋ยวเราออกไปซ้อมแล้วกินข้าวตอนประมาณ4 ทุ่มครับ ตอนนี้ขออนุญาตล้างหน้า ล้างเมคอัพแล้วก็สระผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนไปกินข้าว แล้วก็ไปซ้อมแล้วกัน นะครับ วันนี้เหนื่อยมากจริงอย่างที่ผมบอกทุกคนเลยว่าถ่ายทั้งวันเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่ถึงบ้านแคมป์นะครับ เยี่ยมทุกคนก็หลังจากเราถึงที่พักก็เราหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนิดๆไม่ถึงเรื่องมั้งประมาณ40-50นาทีก็ตื่นแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก็รอKFC มาส่งครับสั่ง KFC ไปนะครับ ให้ เพื่อนร่วมทีมสั่งให้พอดีเบื่ออาหารแล้ว ก็เลยอยากกินพวกฟาสต์ฟู้ดมั่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวรออาหารมาส่ง แล้วก็เดี๋ยวไปซ้อมกันนะครับ หลังจากกินอาหารเสร็จก็เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูละกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวเพิ่มอีกนิดหน่อยละกันนะจ๊ะโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวถึงห้องพักแล้วเนี่ยรอส่งรอซ้อมมันเห็นปะ นะครับ ก็ผมก็รอซ้อมนั่งหาโค้ชไปนะครับ แล้วก็เนี่ยอยู่กับคิมแล้วก็ ขึ้นยกนั่นนะเห็นปะ นะครับ ก็เดี๋ยวรอข้าวมาส่งแล้วถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยโต๊ะผมก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนอาหารมาถึงแล้วกัน ครับจากเรานี่ครับอาหารมาถึงแล้วครับ ก็เดี๋ยวกินอาหารกันเนี่ย KFC นี่สั่ง KFC มากินนะครับ นี่อยู่หน้าคอมตาครับ
ว้าว
ว้าว this is Yun Chinese player อ๋อ no <laughs> โอเคโอเค
No, no. Korean player.
Korea player โอเค
What?
นี่ครับเดี๋ยวกินอาหารกันแล้วนะครับ ขอตัวกินกันแล้วก่อนจะถ่ายให้ดูนะครับไปทุกคนอาหารแฮมเบอร์เกอร์ครับแล้วก็มีข้าวไข่ดาวมี KFC แต่คน enjoy จัด โอ้งำ delicious
Yeah.
ครับทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วกันประมาณนี้ครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่ 8 มีนาใช่ไหมวันรุ่งขึ้นนะผมเพิ่งตื่นนะตอนนี้เวลามัน6:41ครับ จริงๆตื่นตั้งแต่ 4-5 โมงแล้วครับ แต่ว่าคือถามว่าทำไมนอนเยอะจังก็คือมันซ้อมมาทั้งวันครับ แล้วมันก็เสาร์ที่คือวันพักผ่อนนะเนาะก็ขอนอนเยอะหน่อย ตอนนี้ผมสั่งข้าวมาเป็นข้าวผัดกุ้งเพิ่มชีสแล้วก็มีไข่ดาวครับ แล้วก็มีเนี่ยเป็นห้องผมอาจจะรกหน่อยทุกคนแล้วก็มีไก่ครับ ประมาณนี้อร่อยแหละเพราะว่าอันนี้ผมสั่งมาเองนะมื้อนี้700กว่าบาทนะใครใจดีก็ติดต่อสปอนเซอร์ก็ อีเมลด้านล่างเลยนะครับ หรือเดี๋ยวขึ้นให้ตรงล่างจอนะอีเมลผมนะครับ หรือใครจะสปอนเซอร์อะไรก็ยินดีนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ผมอยู่เกาหลีผมก็ทำคลิปแนวพวกนี้ได้ก็คือ IRL ท่องเที่ยวหรือว่าจะมีพวกคอนเทนต์ของFC ONLINE ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะลงน้อยหน่อยเพราะว่าจริงๆมาซ้อมไงเราไม่ได้มาแบบมาทำคลิปก็อาจจะไม่ได้ลงเยอะ แต่ก็มีครับมีก็ใครสนใจเป็นผู้ใหญ่ใจดีของช่องก็ติดต่อได้ครับเนี่ยอ่ะอันนี้ก็ตั้งกล้องก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันๆก็อย่างนี้แหละกินข้าว นะครับ นี่เสื้อสวยทุกคน FC ONLINE ครับ กินข้าวก่อน อร่อยครับ โอเคนะทุกคนไม่แย่ไม่แย่บ้านเขาจะกินแต่โค้กซีโร่นะส่วนมาก ข้าวผัดกุ้งทุกคน โอเค อร่อยอ่ะ อร่อยจัดโอเคทุกคน ก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปที่ซ้อมกันครับ ซ้อมเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีอาจจะมีไปกินข้าวข้างนอกวันนี้ตอนดึกนะครับ เดี๋ยวไงก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูละกันนะครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้เวลาประมาณ 01:20 นะครับเนี่ยเวลา ก็เพื่อนๆทุกคนไปกินข้าวครับผมกินมาตอน 4 ทุ่มแล้วไม่ค่อยหิวแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยนะครับ นี่ก็ซ้อมอยู่ครับเนี่ยซ้อมให้ดูนักเตะทุกคนนี่นักเตะเราพี่ใช้การแข่งขันนะครับเนี่ยครับ dk JUBJUB ครับ dpluskia ครับนี่ครับ คือบ้านเขาเนี่ยจะให้ใช้ทุกอย่างได้เต็มกราฟนะทุกคนนะครับเปิดให้ดูเลย นี่ครับมี CP มีอะไรให้ครบแล้วก็มีนี่ครับ พลังแฝงคือใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็คือ3อันคือวัดฝีมือเลยแล้วก็ ไอ้พวก SC TC อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับเนี่ยพวกเนี้ยใช้ได้หมดเลยเนี่ยเห็นปะผมอัพหมดเลยเห็นปะทุกคนเห็นปะก็คือบ้านเขาให้มาแบบไม่จำกัดเลยนะครับ คือดีมากผมบอกเลยผมชอบมาก อันนี้คือชอบมากๆ เพราะว่ามันได้วัดฝีมือแบบว่าจริงๆอ่ะทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวผมก็ประมาณนี้แหละเผื่อหลายคนสงสัยตัวผม เนี่ยครับดูจากรูปมาเดี๋ยวมันเป็นภาษาเกาหลีเลยเผื่อบางคนอ่านไม่ออก ผมก็อ่านไม่ออกหรอก <laughs> ก็ประมาณนี้ตัวแข่งนะครับ ก็เดี๋ยวไงฝากติดตามนะครับแข่งน่าจะแข่งวันที่ 13 ครับกลางเดือนนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามเชียร์dpluskia แล้วก็ฝากเชียร์ผมคนไทยคนเดียวที่แข่งในเกาหลีนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีลิงก์อะไรเดี๋ยวแปะให้นะครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ด้วยครับแล้วเจอกันผมขออนุญาตไปซ้อมกับคนอื่นก่อนแล้วกัน มาอัปเดตเฉยๆเพราะว่า อยู่คนเดียวไงเพื่อนไปกินข้าวก็ถ่ายคลิปไว้ ละกันประมาณนี้ครับ นี่ ขอตัว กินก่อนแล้ว เนี่ย หมูไข่แล้วก็เนื้อครับกินก่อนนะ
제발 살려줘.
หืม
오.
หืม หู go
골.
อืม
아, 제발.
หืมชีบ้า
아니, 제발.
อ๋อ no โอเคโอเค
No 씨바.
โอเคโอเค
오. Let's go. 어, 왜? Why? 판페르시.
No foul.
Very weak.
ก็ประมาณเนี้ยครับอยู่แบบคิมห้องซ้อมไม่มีอะไรมากก็นั่งซ้อมนั่งเลยเนี่ยคนอื่นไม่อยู่เลย โอเคเดี๋ยวเราซ้อมกันต่อทุกคนเจอครับเนี่ยฝากเลยครับ FC Online Thailand ทุกคนก็ผมถึงผมมาแข่งเกาหลีผมก็ยังเป็นคนไทยเสมอแล้วก็ยังรัก FC Online Thailand เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะทุกคนขอซ้อมก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาอัปเดตครับ
석이요?
เรด
100개?
นี่ครับเดี๋ยวเปิดแพ็คครับเขาบอกว่าน่าจะ
열쇠 100개 그거.
10,000 บาทของบ้านเขา
15조.
너무 얼마 안 되긴 하네, 사실.
บอกว่าแพงมากไม่รู้เท่าไหร่อะใครรู้ก็บอกแล้ว
이제 형수 가
Very expensive.
Really
Really.
Really
Really.
โอเคโอเคเนี่ยครับเขาบอกว่าแพงมากของเกาหลีครับเดี๋ยวเรารอเขาซื้อก่อนเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ
내가 잘못 할까 봐.
아니, 장소 괜찮아.
เขาซื้อยัง Go
야, 그냥 닦아. 그냥 이렇게 닦아. 무조건 100개 뜨고.
10, 10, 10, 10.
10
한 개만 안 돼.
어? 어?
아니.
First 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 testing testing
어? 야, 잘 나온 거야.
나쁘지 않아?
모르겠네.
Good or not good?
아 니, 10개를 갔는데 27.
Not good I think.
One more, one more.
아, 근데 이거야. 이대로 47개 다 까면은 100개 뜨지?
โอเคโอเค
27개가 한 번 더 나올지. 28개.
스페이스바 눌러, 그럼.
두 개?
어?
두 개?
네 개?
와! 아, 무조건 떠, 이거. 걱정하지 마.
세 개?
어, 뭐야?
오? 오? 오?
야, 무조건 되잖아.
오?
봐봐.
Go, go, go!
<laughs> ก็
100!
<laughs>
100 열쇠.
오, 요, 요, 요. 어,
โอ้
아, 돼, 아, 돼. 아, 걱정하지 마.
갑자기 많이 안 온다.
안 되면 형이 책임진다니까.
근데, 아니, 이건 될 것 같다. 이건 될 것 같다.
โอเคโอเคโอเค
형이 책임진다니까, 안 되면은.
이건 될 것 같아.
โอ
아, 돼. 야, 벌써 되잖아,
้
이건 될 것 같아.
씨. 장난 아니야.
오케이, 100, 예.
야, 150개까지 먹었는데?
yeah โอ้โอเคโอเค
뭐야?
오? It's me!
โอเค
내가!
เดี๋ยวข้างท้ายครับ
오, 네 개였어.
โอ้โอ้โอ้
처음에 네 개 야. 152 개!
โอ้
152개!
โอเค
152개!
150개로 할 수 있는 거 없고, 일단 100개 하나 까.
어?
아, 100개 하나, 50개 하나 하면 돼.
อ่ะ
그럼 교환 해주세요.
이게 100개, 300개, 800개야.
50개 하나, 100개 하나. 카드 오픈.
โอเค thank you thank you thank you
Recording, let's go. 나의 life가 달려있어.
โอเค
아, 12개. 쩝준홍!
<laughs>
쩝준홍!
โยนเนี่ยครับเดี๋ยวเปิดแพ็คครับกิจกรรม
쭈 프로! 쩝준홍!
<laughs> โน
Let's go!
นี่ควักจุนฮง <laughs> เนาะ
쩝, you! You!
อยู่
You!
야, 여기서 진짜 BP만 안 뜨면 무 조건
ชื่อใหม่เกาหลีครับควักจุนยอก
BP만 안 뜨면
No BP, no BP.
no PP
Only player card.
카드.
โอ้นี่เพย์การ์ดโอเคโอ เค
Yeah, please, please. 근데 뭐부터 가야 되는지 알려줘야지.
โอเคครับ
잠깐만.
아니, 이거 그냥 까면 돼. 이건 별로 필요.
This good.
예, very good.
예. No, no this. No, no this.
No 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 โอเคโอเค
Only
지금 real please.
โอเคโอเคเนี่ยครับเปิดกิจกรรม
pack.
Please. 어? 편하게, 편하게.
โอ้
오! 오!
아, 잠깐, 아, 잠깐, 잠깐, 잠깐만, 잠깐만.
โอเค
뭔데 이거?
맞아? 맞아?
Let's go, let's go.
쩝쩝이 금손.
이거 뭐야?
โอ้
That's okay. That's okay.
아, 이제는 다 BP 떠도 돼.
어차피 이번 that's okay.
오케이, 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 오케이.
That's okay.
โอเค
No 편. 아, 남았어. 남았어. 뭐야?
Two, two,
Two, two,
two, go.
Two go.
아, 미쳤는데 태현이? 야, 너 이거 최소 몇십 조짜리야 저거?
어?
โอ้
아, 오케이, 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 오케이.
어, one, last one. That's okay. That's okay. 죠.
오, 오케이, 오케이. Very good, very good.
Very important pack.
โอเค โอเค
Let's go this. Let's go this.
My life.
This is
Okay.
your controller price.
Your controller price.
อ๋อ
BP만 안 나오면
เขาบอกว่าราคาเท่า
BP만 아니면 돼.
เท่าจอยผมแล้ว6,000กว่าบาท
편하게.
근데 BP 뜰 확률이 30%.
This good. What this
This is very good. This is
Very good. Good.
Wonderful. Very 그냥 super ultra.
โอเค โอเค
BP만 아니면 돼. BP만 아니면 돼.
โอ้
어?
ควักจุนฮง
아, 여기서 30초 뜨면 돼.
ควักจุนฮง
근데 여기서 잘
여기서 30초 뜨면 돼. 30초.
채아가 잘 안 뜨던데.
Let's go 쩝쩝.
โอเค
30초 뜨면 돼.
เด็ด
이거 부족하다고? 너 빨리 누르는 것 같은데.
얼마야?
30초? 어? 우와.
โอ้ อืม what คิม
Kim is very
คิม
Kim is crying. Really, really,
คิมร้องไห้แล้วครับ
really crying.
Yeah.
아, 너무 빨리
No, fake, fake.
몰라. 아니야.
Kim what?
이게 있잖아. 이게 있잖아.
This good.
Yeah. Please.
Last.
โอเค โอเค
오케이, that's okay, that's okay.
Last로 까라고, last로 까라고. No.
Last, last, last. Yeah, last, last. This first. อ่า yeah, this first.
아니, BP부터 까요, BP.
อ่ะ
BP, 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 BP first.
อ๋อ BP first and this อ่าโอเค โอเคเขาบอกให้เปิด เปิด
어, 네, 이거
two yeah เปิดกล่องเงินเลย
오.
Not bad, not bad.
Not bad.
Not bad.
어, 괜찮아.
โอเค
어?
โอเคครับ เปิดกิจกรรมแบบ10,000
Light, light.
CR7
BLD.
เบียลเอ้ย
CR7. 야, 그럼 진짜 이제.
ไป
CR7.
CR7 สู้
준영이랑 같이 뛰어넘는 거야.
그쵸.
โอ้เห็นไหมคนเออกุลิตกุลิต
크루이프, 크루이프.
โยนครับ
10조 굴리트는.
อ๋อโยนครับ
어, 괜찮아. 괜찮아.
오케이, 오케이. Last pack.
이거
โยนครับ
제일 괜찮아, 괜찮아. 보자.
야, 지금 몇 조야?
잠깐만, 지금 잠깐만, 지금
23조.
23조예요? 제발. 좀만 천천히 해줄 수 있어?
วินิซิอุสจูเนียร์
오케이.
Yeah. Vinicius Junior is one number one ranking.
แล้วว่า ranking โอเคบราซิล please บราซิลลาฟินยา on วินิซิอุส
야, 근데 이게 망할 수가 있냐 여기서? 야, 이거 나도 찍고.
아, 이제 slow, slow.
คิมคิม
윤 recording, 윤 recording.
คิมคิมคิม
This is
คิมคิม
FC Online history.
Same, same, same thailand.
Yes.
Same, same.
그렇죠. 야, 내일 뜨는 순간 끝난 거야.
가자. 어디? 갔어, 갔어.
야,
아니 왜?
Wait, wait, wait.
좀 괜찮아. 아, this slow
โอ้โห yeah slow slow
slow slow.
감 있잖아.
Yeah. อู้
어?
หู
검은색?
아니 근데 솔직히 이거 보고선 잘 모르.
I think PSG team.
PSG?
Maybe.
I think GK GK
PSG. I think PSG.
GK GK.
Nike.
나
돈나룸마
Slow slow slow.
Yeah, slow slow.
Very fast.
He oh no ควัก no.
어머머.
Slow.
야, 대신지?
What team? บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาบาร์เซโลนา
야, 너 대박이야, 진짜. 야, 이미 끝났어.
Who?
바르셀로나 미친. 아, 이거 바르셀로나 16강 8강 확정인데, 씨. 야, 진짜 하피냐인 거 아니야? 야, 하피냐면 진짜 너 몇백, 100조야.
오?
103,
136?
8?
8인데?
8?
8이야.
8이야?
I don't know.
누구?
Who?
머리카락 누구야?
You think who?
야, 미쳤어.
Go?
누구야?
Go?
Go.
오!
오?
군대? Good.
야, 그래도 50조.
เนี่ยครับคุณเด้ครับ
아니 근데
คุณเด้
같은데?
คุณเด้ good
잘 뜬 거 아니야?
เนี่ยครับเปิดแพ็คของเขาได้คุณเด้ครับ good
와.
โอ้
오케이 형이 8개 이거.
아,
โอเค
진짜 될것 같아. 진짜.
야, 이거 무조건 나와.
Good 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 โอเค คุณเด้
근데
Yeah.
대박인데? 어떻게 60, 6, 70조 떴어, 70.
จูคุณเด้ โอเค
만배가 떴네, 만배.
เนี่ยครับ10,000 บาทได้คุณเด้ครับ
아. 와, 안 풀려.
เดี๋ยวจำครับ It champion บาร์เซโลนา champion it more yeah champion ประมาณนี้ครับเปิดกิจกรรม
야, BP 15조 맞았어, 100조였어.
<laughs> Yeah. โอเคประมาณนี้ครับเปิดกิจกรรม10,000 บาทของเกาหลี
주점이잖아.
เฮียได้คุณเด้24เซียวบวก8โคตรลั่นคนนี่คือ rate เปอร์เซ็นต์ของการเปิดแพ็คบ้านเขาคือเมื่อกี้ที่ผมได้24 UCL คือเนี่ยครับ0.03%คือบ้านเขามีบอกนะประเทศไทยไม่มีบอกครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ให้ทุกคนดูเห็นเมื่อกี้ได้ ดวงโคตรดีเลยนี่ได้ ยิงยิงจุดโทษอยู่ครับเนี่ยครับกรรมการ
아우.
야, 이게 무거워, 이거. 씨.
เนี่ยครับโดนจุดโทษดู
어? 어? 마지막.
더러워.
เดี๋ยวทุกคนก็หลังจากที่เราเปิดกิจกรรมแล้วก็ซ้อมกันเสร็จแล้วตอนนี้ก็เวลามาตี 4อ่ะอากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3องเอ้ยประมาณ-2 องศาครับก็เพิ่งซ้อมเสร็จเพิ่งเปิดคลิปเสร็จเอ้ยเปิดกิจกรรมเสร็จก็บ้านเขาถือว่าผมดวงดีมากนะแต่ใครต้องไปดูหน่อยนะทุกคนว่าได้อะไรมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันผมนอนก่อนแล้วกันพรุ่งนี้วันเสาร์เอ้ยวันนี้วันเสาร์ก็วันหยุดก็อาจจะตื่นสายได้หน่อยเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนหรือว่าจะซ้อมหรือไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับเจอกันครับเดี๋ยวทุกคนก็ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับทุกคนหลังจากเราซ้อมแป๊บหนึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวเราไป หาร้านอะไรกินเนี่ยนะวันหยุดเนี่ยดึก dpluskia เราซ้อมเสร็จแล้ว กำลังนั่งรถไป กินร้านเนื้อกัน ไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะครับ3 คน3มุมเหมือนเดิมนะครับ เราไว้ก่อนกัน เนี่ย dpluskia ผมตึก dpluskia ประมาณนี้ ตึกที่เราซ้อมนะครับ
한 40만 원 더.
เดี๋ยวเราไปถึงที่ร้านแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะทุกคนเจอกันครับ เดี๋ยวทุกคนหลังจากเราเดินทางมาประมาณ5 นาทีถึงร้านแล้วครับเนี่ยร้าน เนื้อ โอ้ ร้านเนื้อครับเนื้อย่าง นี่ ครับ yeah
Very high quality,
very high yeah
very high quality.
good yeah I know เอากินเนื้อกัน
안녕하세요.
เนี่ยกินยังไง เราเลือกกันแล้วนะทุกคนเนี่ยครับ มีคำจอกใส่ครับหมูสามชั้นเกาหลีครับทุกคนเราก็เลือกอาหารเลือกอะไรเดี๋ยวรออาหารเสร็จนะครับเนี่ยครับอยู่บนโค เดี๋ยวรออาหารเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงน่ากินไหมนะจ๊ะ ครับทุกคน อาหารก็มาแล้วครับเนี่ย โอ้ rich man นี่ครับคนรวย rich man ควักจุนยอก
No. I'm better sad.
เนี่ยครับมีเนื้อ ประมาณนี้ว่า เป็นยังไงนะครับน่ากินน่ากินดิ ทุกคนเนื้อ อาหารวันนี้ครับประมาณนี้ครับ ซอยจุ ประเทศ เกาหลีครับกู๊ด นะครับ กินกันประมาณนี้เนี่ยครับ
뜨거워.
นี่ก็คือ น่ากินมากเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันทุกคนนะครับประมาณนี้ ครับ
파이팅!
ไอรอนไทยเนี่ยครับ
Why?
เส้นเล็กครับ ไปกันต่อควักหิวจัด
Very อร่อย
very อร่อย
Korean food.
very very
อร่อย
อร่อย
Yeah, very อร่อย
very อร่อย
You eat.
นี่ครับ เนื้อ
뭐야, 왔구 나.
ยกสองครับ ว้าว นี่ให้ดูลายครับ
10만 원.
Thank you
작고요?제가 믿나요?
มาเนี่ยครับกิน โซจูทุกคน
이거 통 째로 돌려야 돼요? 그럼
เมามากอันนี้
이게
กินก่อนแล้วนะครับ
연 조 각 난 거 아니야? 아니야.
ยกสองนะครับ มือนี้ก็ประมาณ 10,000 แล้ว 10,000 บาทแล้ว
어디가 새우 살이고 어디가
เพราะว่าเมื่อกี้ถามเขาแล้วเท่าไหร่
올릴게요.
ตอนนี้6,000แล้ว แต่ว่า ก็
야, 잠깐 새 먹자 이거
ทีพัดเกียร์ก็จ่ายให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับนี่ครับ ยกสอง <laughs> ควักกังโมโหครับพักชิมินปิ้งแล้ว เนื้อไหม้
돈을 좀.
마이크 빡
What the fuck?
ฮะ
I'm really sad.
Youนี่แซดจีมิน
What the fuck?
Sorry, only mistake.
เอาเลยพี่เจ๊กเขาย่างเนื้อแล้วมันสุกเกินไปครับ เนี่ยไหม้เลยครับเดี๋ยวขอกินก่อนเลยทุกคน
나는 이렇게 뭔가
มากินโซจูครับคนนี้ไม่กินครับ คออ่อนครับ ยุนครับ
알아요.
โยว้าว good
Good?
โอ้โห
오. <laughs> 야, 빨리 빨리 와.어디가 어디가.
เข้า ห้องน้ำไปอ้วกครับเรียบร้อยครับ
에이. 야, 빨리 와.
เออมานี่ควักบอกมานี่นะครับ มานี่มานี่
어, 이거 맞아. 야, 진짜.
เปรตครับหลังจากอยู่ร้านมา2
지민
ชั่วโมงครับ ตอนนี้
찍힌지 안 찍 힌지 보자.
เมามากทุกคน แต่ก็โอเคอยู่ครับกำลังเมาเลย
아까 내가 그랬지?
고! 어.
ครับค่าอาหารวันนี้ครับ
아니,
258,540 วอนครับ อาหารมื้อนี้ครับ
못 갈
เอาเรื่องครับก็อร่อยมากครับเนื้อ A5 นะครับประมาณนี้ราคา
20만 원 만 잠깐만, 이거 너무 익는데?
ครับทุกคนเมื่อคืนเราไปปาร์ตี้ drink กันครับ กินเนื้อที่อร่อยมากนะครับราคาเมื่อวานกินไปเบ็ดเสร็จประมาณ 12,000 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีบิลให้คนดูอยู่นะครับ กินโซจูกินนู่นกินนี่ประมาณ 12,000อ่ะ เนื้ออร่อยมากทุกคน แล้วก็หลังจากกลับห้องก็มีควักกับปากิมินไปร้องคาราโอเกะต่อ แต่ว่าผมไม่ได้ไปครับกลับห้องมาตอนตี 2กลับมานอนเลยเพราะว่าคือร้านร้านที่เกาหลีอ่ะคือผมถามเขาแล้วว่ามีเพลงไทยไหมเขาบอกว่ามีเว้ยแต่พอควักอ่ะถึงที่พักเอ้ยถึงร้านร้องเพลงอ่ะเขาบอกว่าเพลงไทยไม่มี ก็ถือว่าเราตัดสินใจที่ เอ้ย ตัดสินใจได้ถูกกับที่ไม่ได้ไปกับเขา แต่จริงๆก็อยากไปนะถ้ามีเพลงไทยนะครับพอเพลงเกาหลีอะผมไม่ค่อยรู้ไง เลยแบบกลัวจะไม่ค่อยสนุกเลยขอกลับมาก่อนดีกว่านะครับ พอกลับมาก็เมาครับแล้วก็นอนตั้งแต่ตี 2ตื่นมาประมาณ 11 โมงครับตื่นมา 11 โมงแล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2แล้วก็ตอนนี้ สั่งข้าวมาครับสั่งเป็นผัดกะเพรา หมูสับไข่ดาวแล้วก็ทอดมันกุ้งครับเดี๋ยวรออาหารมาถึงก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับอาหาร รอบเที่ยงนะเพราะว่าวันนี้มีไปซ้อมประมาณ 4 โมงครับก็ตอนนี้บ่าย 2แล้วก็หิวครับเมื่อวานเมาด้วยก็เลยหิวเลย สั่งข้าวกินก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้ารอถึง 4 โมงไปกินข้าวที่แคมป์มันรอนานอะไรเลยสั่งมาก่อนเดี๋ยวก็มื้อนี้โดนไปประมาณ500กว่าบาทอาหารที่เกาหลีแพงมากทุกคนผมบอกให้
ทุกคน ก็หลังจากเรารออาหารมาถึงแล้วครับนี่ครับอาหารไทยครับวันนี้สั่งผัดกะเพราครับนี่มื้อนี้ก็500กว่าบาทครับผัดกะเพรานี่ครับ ไทยบ้านครับเกิดหลายคนถามว่าพี่เวอร์ป่ะพี่ผัดกะเพราเนี่ยลองไปเทียบกับค่าเงินบาทดูแล้วกันทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ